สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนบ้าน YouTube นำกันทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์จ้ามื้อนี้จอยก็มีแนวทางลาวพัฒนาชุด2ตัวบนล่างแล้วก็3ตัว งวดประจำของวันที่ 22 เดือน 12 2564มาให้พี่ FC ได้รับชมตามเคยจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ 22 เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่ 20 กันก่อนนะจ๊ะเนาะว่าจอยให้ตัวใดไปแน่จ้ะวันที่ 20จอยให้เด่น 2 ตัวจ้ะก็คือเด่น 1 5 วิ่งลูดจ้ะผลสรุปออก 916 206 2 ตัวล่างชุด 6 ตัว 91 2 ตัวล่างชุด 4 ตัว 62 บนออก 206 จ้ะ2 ตัวล่างชุด 6 ตัว 91 91 จอยเข้า ตัวกลับจ้ะ19จ้าพี่น้องฝั่งลาวเฮาได้เฮเนาะจ้ะเนาะ91จ้ะแล้วก็มาเข้าเด่น1รูด1จ้าที่เหลือจอยก็รูดไปเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้าจอยมาเข้า2ตัวล่างชุด6ตัวเนาะจ้ะเนาะ91จ้าแล้วก็เข้าเด่น1รูด1จ้าจอยเข้าตัวกลับ19จ้าส่วน3ตัวเนาะจ้า3ตัวจอยก็เกือบเข้าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า3ตัวก็เสียดไปเนาะจ้ะเนาะผลออกบน206จอยให้036เนาะเสียดอยู่แต้มเดียวเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีเนาะจ้ะเนาะที่เหลือรุดไปอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะแนวทางมีเขามีรุดเนาะจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด่น0จ้า เด่น0วิ่ง4แล้วก็6จ้ะ0มี01 03 04 04 40ตัวเดียวกันเด้อจ้า09 4มี41 42 46 46 64ตัวเดียวกันจ้า เลือกตัวที่ชอบแล้วไปกับทุกครั้งจ้ะ47 61 62 67 68ชุดกัน06 06 60ตัวเดียวกันว่าจ้า43 43 06 43 69 78 3ตัวจ้า3ตัวถ้ามักถ้าชอบคอยตามเนาะจ้าถ้าบ่มักสามารถเลื่อนผ่านได้จ้า0 4 2 6 3 9 4 1 6จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นจ้า47 03 62 416จ้าส่วน3ตัวเนาะ อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขเนาะบางครั้งอาจสิเข้ามากบางครั้งก็อาจสิเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะจ้าจอยก็คำนวณไปตามสูตรบ่สามารถรับรู้ได้ว่าตัวใดสิเข้าตัวใดสิหลุดเนาะจ้าขอให้พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า